ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งควายนะครับงามๆเลยเด้อพี่น้องเด้อได้การอยู่พี่น้องครับพูดสำหรับผู้ที่หาควายแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับแล้วก็แม่ท้องพร้อมนะครับนี่แม่นี่ผมแนะนำนะครับแล้วก็มีควายแม่เอ่อที่เป็นแม่สาวแยกลูกนะครับ ตัวหนึ่ง เอามาหูจักกับเจ้าของมันตะกอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อว่าจังไดก่อนนอ
น้องนุชค่ะ
น้องนุชเนาะครับเนาะเฮาอยู่บ้าน
ค่ะ บ้านหม้อใหญ่ค่ะ
บ้านบ่อใหญ่ขึ้นตำบลหยังครับ
ตำบลคูคำค่ะ
ตำบลโคค่ำอำเภอ
อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซำสูงนะครับเนาะ จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะบ้านบ่อใหญ่โอ้แน่นอนขนาดเลยครับ
ค่ะ
อ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
หนึ่งหนึ่งสามสามค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามสาม
ค่ะ
อ่าไลฟ์ไปไหนเนาะครับโคมนี่ถามราคาก่อนเลย
อันหนึ่งแสนเก้าพันค่ะ
หนึ่งแสนกับเก้าพันนาะครับเนาะหนึ่งแสนกับเก้าพันความสูงเขาก็อยู่ลอยประมาณลอยสาม
ค่ะ
สามสิบบวกนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือเจ้าของเพิ่นวัดบ่เป็นนะพี่น้องเด้อผมกับบ่ได้เอาตลับเมตรมาปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลย
อืม
มันได้ควายมันจากห่วงลูกจักหน่อยพี่น้องเฮา
ค่ะ
แต่ว่าผมก็สิพยายามถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับตัวในท้องนี่เป็น เป็นตัวนี้นะครับเนาะเป็นตัวในใบเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็นเหินฟ้าได้พี่น้องเด้อสามเดือนครับสามเดือน นี่พี่น้องครับเอกสารใบหลอดครบนะครับน้องครับควายมันตื่นผมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันก็ เอ่อ มันต้องทำความคุ้นเคยจักหน่อยครับเพราะว่ามันมันตื่นกินผมนะครับนี่พี่น้องครับนี่ แต่มันเชื่องเชื่องดีเลยครับเนาะ
ค่ะ เชื่องดีอยู่
เชื่องดีลูกสาวเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านแต่ว่าผู้เฒ่าเฮ็ดใบหายเนาะ
จ้า
แล้วก็ในทองนี่เป็นเหินฟ้าพี่น้องเฮาหนึ่งแสนกับเก้าพัน
แม่นค่ะ
ราคาเปิดต่อรองใดเด้อครับเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองใดต่อรองใดพี่น้องเฮา โอ้เออของเผาใหญ่ครับคุณนะตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้อสองอ่องเออเผาใหญ่ อ่าแข้งขาดีพี่น้องครับเล็บดีเล็บน้อยกอดดี โอ้ยพี่น้องครับคุณนะเดี๋ยวขอเบิ่งไทยเขาก่อน ยางอ้อม ให้พี่น้องเบิ้งเลยบัดนี้พี่น้องเฮา ขอเบิ้งถ่ายเขาจังหน่อย โอ้น้ำนมดีตัวนี้แม่หางเงาเนาะครับเนาะ
จ้า
หางเงาดีน้ำนมพวนพี่น้องครับ เต้านมดีถ่ายดี โอ้ยพุ่นนะ เอาปล่อยเลยครับบัดนี้ไปเบิ้งลูกมันบัดนี้
จ้า
ลูกมันแฉะบ่เนาะครับบ่ได้เนาะ
บ่ค่ะ
อ่าเรามีอันลูกน้องเด้อพี่น้องเฮา นี่ครับลูกน้องเลี้ยงนะครับนี่
<laughs>
<laughs> หมาหน่อยนะครับอยู่นำกันกับควายนะครับโอ้ได้การขนาดเลย <coughs> ลูกสาวเนาะครับเนาะ
จ้า
ลูกสาวเบิ่มพันล้านโอ้ ย่างสวยเลยพุ่นนะอัตลักษณ์ชัดเจนมากเลยพี่น้องครับเหลืองหุยเลย อันนี้ได้กระสีประมาณ หาหาเดือนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
กระสีประมาณหาเดือนพี่น้องมึงเนี่ย โอ้หูดีตัวนี้ไหมโอ้ย พุ่นนะพี่น้องครับ พุ่นนะ
เรียนได้ค่ะ เรียนได้
เรียนได้เลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เชื่องดีเชื่องดีพุ่นนะ
รู้อยู่
อัตลักษณ์แน่นอนขนาดเลยพี่น้องครับพุ่นนะ
ค่ะ
โอ้ลูกเบิ่มพันล้านหางดี
จ้ะ
หางดีถ่ายดี อ่าควายกับ มันยังอ้วนอยู่เพราะว่ามันกินนมเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ฉีดยาถ่ายพยาธิจังน้อยนะครับเด้อนี่
จ้ะ
ฉีดยาถ่ายพยาธิได้แล้ว ได้การขนาดเลยหนึ่งแสนกับเก้าพัน
แม่นค่ะ
ราคาแม่ลูกต่อรองได้เอาไปเบิ้งตัวต่อไปบัดเฮา เอามาเบิ้งตัวนี้บัดนี้พี่น้องเฮาโอ้ยังผิวดีดีพี่น้องครับ เอ้า นมมือไข่ไงแถมมันทองวะครับนี่
อันลูกหัวตะขายแยกออกไปค่ะ
อ๋อหัวตะแยกลูกไปเนาะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องเฮาตัวนี้ยังสวยเลยก็สิสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สามสิบบวกราคาเด้ครับเท่าไหร่ก่อนนี่
หกห้าค่ะ
หกหมื่นกับห้าพันเนาะ
ค่ะ
หกหมื่นห้าพันราคานี่คุยได้ป่ะครับ
คุยได้ค่ะคุยได้
คุยได้เนาะครับเนาะคุยได้โอ้หางดีหางดี แสดงว่าคุยไอ้ เพิ่นวางได้ก่อนเพิ่นมันยัง นมบ่ทันหมดน้ำนมมันหมดเด้เนาะ
แม่นค่ะ
พูดนะ
หัวตะขายแยกไป
พูดนะแม่ครับพี่น้องมันนมมันขัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อนมบักแง่เลยหัวสีเลยครับ
จ้า
พูดนะ โอ้เพิ่นแยกลูกกันไปว่าติ
จ้า
แหมหางบักอย่างดีเลยพี่น้องหกหมื่นห้าพันติ
แม่นค่ะ
ว้าย
<laughs>
<laughs> ผู้ใดงบหน่อยได้อพี่น้องเด้อผมแนะนำตัวนี้นะครับสวยผิวดีเลย
งาม
หน้าตาดีหน้าตาดีหางเลึกหางลามหางใหญ่ท้ายเต็ม
อืม เขาก็งามเห็นบ่ค่ะ
นะครับ เนี่ยวงเขาเป็นวงเขาอุ้มบาทนะครับใส่กระโหลกใหญ่กับบานใหญ่ดีปล่อยเลยครับปล่อยให้เขายางกินเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เอาธรรมชาติเลย โอ้ยพี่น้องครับปุ่นนะ โอ้งามงามงามทายไก่ทายไก่ได้ได้สบายสบายเลยพี่น้องครับมันเชื่อง
ขาก็สวย
ปุ่นนะ โอ้ดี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 หกหมื่นหาราคานี่ มันก็หายากเด้อพี่น้องเด้อผมว่าราคานี่หายากอยู่นะครับ
ค่ะ
เอ่อเจ้านี่ก็ถือว่าเป็นเป็นสายไม้พี่น้องเฮาเป็นสายไม้ของช่องกันได้การได้การขนาดเลยอัตลักษณ์ครบดีตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับ พูดนะ ข้อสองอ่องใหญ่นะครับ แล้วก็เรียบดี พูดนะพี่น้องครับเบิ่งเอา ใส่ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังครบเลยพี่น้องเฮานั่น ย่างสวยเลยโอ้กินหญ้าไหม
กินยากะเก่ง
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายทุกตัวเลยครับเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้ใส่หัวอาหารนี่ครับเนาะ
บ่ค่ะ
โอ้ยแน่นอนแน่นอนเอาพี่น้องครับอ่าผู้ใดสนจิตสนใจตัวไหนพี่น้องครับก็จังโทรมาสอบถามนำเจ้าของควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงหรือว่าอยากได้แม่แยกลูกไปไปผสมเองก็ได้นะครับนี่ ได้การขนาดเนี่ยวันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเชื่องเลยพี่น้องครับวันนี้เห็นว่า ว่าหันผมมาไหมมันเริ่มจากมันมันตื้นนะครับวันนี้เริ่มเชื่องแล้ววันนี้ อยู่แล้ววันนี้สบายเลยวันนี้ นั่นเห็นบ่เชื่องแล้ววันนี้ ว่าหันผมมาไหมมันตื้นนะพี่น้องเอา สนจิตสนใจก็จังโทรสอบถามนำเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ